ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากครับ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีบอกเลยนะครับว่าเรายังคงยืนอยู่ตรงนี้เพื่อท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับคือเพื่อคุณผู้ชมเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเราอยากเป็นแว่นตาให้คุณใส่นะครับไม่ได้อยู่ในใจแต่อยู่ในสายตาคุณตลอด
โอ้ เฮ้ยโอ้โห คุณเฉียบมาก
ใช้ได้ไหมพูดใช้ได้ไหม
เฮ้ยคุณ
ผมหามาจากบ้านตั้งนาน
เฉียบมากเลย
จริงๆผมนั่งคิดนอนคิดตลอดเวลา
เดี๋ยวพูดกัน
คุณเฉียบมากฮะ
ผมอันนี้
ผมเป็นคนพูด
เฮ้ยขอร้องนะ
เนี่ยอย่าทำเอาอย่าเอาหน้าดิ
อย่าเที่ยวมาอย่ามาเที่ยวเอาหน้าโอ้โห
เขาหลัง
มีปัญหาเลย
เนี่ยเตรียมอะไรมาบ้างนะจากบ้านไม่มีเตรียมอะไรมาเลยอยู่
ไม่มีเลย
หลังจากฟังคำคมหนูไปแล้วมาฟังจดหมายต่อเลยดีกว่า
ฝั่งนี้
เอ้ยเอาหน้าตลอด
ย้ายฝั่งดีกว่า
ชอบเอาหน้า
อ้าวสามคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สามีเก่าหนูเป็นคนกะล่อนปิ้นป้อน
โอ้โห
ไอ้ยะ
โกหกหลอกลวงเรียกได้ว่าเป็นพวก18มงกุฎเลยก็ว่าได้ค่ะ
ไม่ ดีเลยไม่ดีเลย
งง
มันหลอกหนูเนี่ยคุณอาขา
อ่ะ
ครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
พ่อแม่หนูเนี่ยบังคับให้เลิกกัน
อืมอืม
และให้สามีคืนเงินที่เอาไปจากหนูให้หมดเลย
โอ
อืม้
นี่ผ่านไปเกือบปีหนูยังไม่ได้สักบาท
นั่นไง
หนูไปทวงเกือบทุกวัน
อืม
หนูก็บอกว่านี่เมื่อไหร่จะใช้ฉันโดนพ่อแม่ฉันด่าทุกวันเลยนะ
อืม
สามีก็บอกว่า ไม่เกินสิ้นเดือนฉันใช้ให้หมดเลย
เออ
ฉันกำลังจะได้เงินก้อนโต หนูก็บอกว่าถ้าไม่ได้ครั้งนี้นะเป็นเรื่องแน่
อืม
พอกลับถึงบ้านพ่อหนูก็ถามเลย
อืม
นี่แกได้เงินจากไอ้18มงกุฎนั้นหรือยัง
เออ
ฮะ ทวงมันเกือบทุกวี่ทุกวันมันให้ยัง
อืม
คราวนี้ค่ะได้แน่นอนค่ะคุณพ่อขาไม่มีพลาด
อืม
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 พ่อก็โมโหมากไม่มีพลาดเหรอ ดู มึงโง่ไง
โอ้โห
อะไรล่ะโอ้อะไรอ่ะ
ให้มันหลอกเราทุกวันโง่จริงๆพ่อก็ด่าหนู
โอ้โห
อ๋อ
หนูบอกว่าพ่อคะ ครั้งเนี้ย หนูไม่พลาดหรอกค่ะ
อืม
หนูไม่ได้โง่อย่างที่พ่อคิด
เออ
หนูเอาลูกมันมาเป็นตัวประกันแล้วค่ะ
อ้าว ลูกใครครับ
หนูเอาลูกมันมาเป็นตัวประกันพ่อก็ทำหน้างงไหนอะแล้วไหนลูกมันอยู่ไหน
เออ
หนูขังไว้ในท้องหนูค่ะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้น่าสงสาร
เรื่องของเรื่องคือเลิกกันแล้ว แล้วก็ไปทวงเงินเขาทุกปี
ใช่ทุกวันทุกวัน
ทุกวัน
ทวงทุกวัน
อยากได้เงิน
ทุกวัน
ทวงก็ไม่ให้ทวงก็ไม่ให้
ทวงก็ไม่ให้ไม่ให้
ทวงตลอดเกือบปี
เกือบปี
อันนี้ท้องได้8 เดือน
8 เดือน
ไปทวงยังไง <laughs> ไปทวงจะ แกไปทวงที่ไหนกันนะ
แสดงว่านี่ภาษาชาวบ้านชาวบ้านภาษาชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้โน่นนี่เลยนะแสดงว่าตอนที่ไปทวงเงินเขาก็โดนมาดอกหนึ่ง
เขาจ่ายดอกอย่างเดียวฮะเขาไม่จ่ายต้น
เขาจ่ายแต่ดอก
ไม่ใช่
เขาจ่ายแต่ดอก
จ่ายเป็นดอกมา
จ่ายเป็นดอกมา
ไม่จ่ายต้น
ไปทวงมาก็สวนมาตลอดเลยไปทวงปุ๊บสวนกลับมา
ได้ดอกไปทวงได้ดอกไปทวงได้ดอกดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
ได้ดอกตลอดได้ดอกเลย ดอกได้ดอกตลอดเลย
ตอนนี้ออกดอกออกผลอยู่
พ่ออีหนูเอ้ย พ่อเองก็พูดถูกแล้ว
จะไปไหนต่ออ่ะ
นี่สามีหนูไปจังหวัดเพชรบูรณ์หนูว่าจะตามไปทวงอีก
โอ้บรรยากาศดีด้วย
8 เดือนแล้ว
8 เดือน
ยังจะตามไปทวงอีกยังจะตามไปทวงอีก
ลักษณะติดใจในการทวง
ลักษณะ
อยากทั่ว
ลักษณะคืออยากทวงทุกวัน
ไม่เว้ย
อยากรู้ว่า
เพชรบูรณ์
ทวงเสร็จแล้ว
จะไปกินข้าว
กินอะไรถึงจะไม่ผิด
ผิด
โอ้โห
จัดไป
หนูเอ้ย
หิวอีก
ไปเพชรบูรณ์ ถ้าไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิด
ร้านลาบเป็ดหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงตัวอำเภอหล่มสักจากนั้นไปตั้งต้นที่หอนาฬิกาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนวจี ขับตรงไปเรื่อยๆพอเห็นที่ว่าการอำเภอหล่มสักอยู่ซ้ายมือก็ให้เลี้ยวขวาเข้าซอยวจี 11 ตรงไปอีกประมาณ 150 เมตรจะเห็นร้านอยู่ขวามือ มาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่กินลาบเป็ดที่ร้านลาบเป็ดหล่มสักถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 โดยคุณพ่อประสิทธิ์และคุณแม่สิริมาวันพุธ เริ่มจากการขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงขายกาแฟและก็อาหารตามสั่งแต่ท่านทั้งสองได้มองเห็นว่าอำเภอหล่มสักยังไม่มีร้านอาหารแบบครอบครัวจึงได้เปิดร้านนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าแรกในอำเภอหล่มสัก คุณพ่อเป็นคนคิดเมนูเองทั้งหมด เริ่มแรกขายแค่พะโล้ลาบเป็ดต้มเป็ดแล้วค่อยๆเพิ่มเมนูขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันครับคุณลุจิลาวันพุธคือลูกสาวเนี่ยสืบทอดกิจการต่อ มาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่กินลาบเป็ดที่ร้านลาบเป็ดหล่มสักถือว่าผิด วิธีทำตั้งกระทะโดยใช้ไฟแรง แล้วเจียวกระเทียมให้หอมด้วยน้ำมันเป็ด พอหอมได้ที่ใส่เครื่องในที่ลวกเตรียมไว้ตามด้วยตะไคร้ซอยแล้วนำเนื้อเป็ดลงไปเคล้าให้เข้ากัน ใส่เกลือแล้วก็น้ำมะนาวจากนั้นผัดจนเนื้อเป็ดสุกหอมก็ปรุงรสด้วยพริกป่นข้าวคั่วแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชีแล้วตักใส่จานโรยหน้าด้วยหอมเจียวและหนังไก่ทอดก็เป็นอันเสร็จ เคล็ดลับ ใช้เป็ดบาบารี่เนื้อจะนุ่มไม่เหนียวใช้น้ำมันเป็ดเพื่อเพิ่มความหอมความหวานให้เนื้อเป็ดที่สำคัญต้องสั่งเป็ดทอดมะม่วงแช่อิ่มอันลือชื่อของที่ร้านมากินด้วยจะฟินสุดๆลาบเป็ดจานละ80 บาทร้านลาบเป็ดหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มวันนี้จากเพชรบูรณ์มาอยู่ในรายการเลย
โอ้โห
ครับ
นี่แหละ
สุดยอดเล
แล้วแบบว่าไม่ได้มาเองเป็ดไม่ได้เดินมาเอง
ไม่ได้เดินมาเอง
ตอนแรกคนนี้ก็เป็ดเดินมาเองไม่ใช่เจ้าของมาเองเลย
ครับ
สวัสดี
ครับ
นี่
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่นคือคนที่โบกมือเสื้อสีชมพูนะครับ
รุ่นหนึ่งเลยครับ
คือเรียกว่ารุ่นที่ดูแลอยู่ในปัจจุบัน
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะ
นะครับ
มา
ร้านลาบเป็ดของเขานี่อร่อยไม่อร่อยท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ
ขอลองหน่อย
ฮะ
วิธีที่เขาทำลาบเป็ดที่เขาบอกเราไม่มีทางทำได้เพราะเราไม่มีน้ำมันเป็ด
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นของของเขาถึงได้อร่อยไงของของเขาถึงได้แตกต่าง
อืม
ใครจะเอาน้ำมันเป็ดไปเจียวหอมใช่ไหม
อืม โอ้
อันนี้พี่อ้อให้พี่อ้อตอบอีก10 ทีพี่อ้อก็ตอบไม่ถูกว่ามันคืออะไร
อร่อย
ฝักกระถิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พี่ว่ายังไม่รู้เลยอ่ะ
อร่อยจริงอ่ะ
ขมมากเลย ขมมากเลยอะคืออะไรอะ
จริงกับยอดสะเดา
คุณผู้ชมครับ สะเดาเนี่ย
นี่อันนี้ลาบเป็ดคุณภาพครับอันนี้ครบสูตรทางร้านเลยนะครับมีลาบเป็ดแล้วก็มีหนังไก่ทอดผักไม่เน้นนะครับ
อร่อยจริง
อืม อืม
ท่านผู้ชม
บอกท่านผู้ชมบ้างเร็ว
อร่อย
มันคลาสสิกแค่ไหนทำลาบเป็ดแต่ว่าหนังไก่ทอด กินเข้ากันได้อย่างอร่อยสุดๆการปรุงรสไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวเค็มหวานครบถ้วนอยู่ในจานเดียวกัน
ภาษาอีสานเขาเอิ้นนัวมาก
สวยสดงดงามเหลือเกิน
เป็นลาบเป็ดที่ไม่แฉะไม่เปียกเพราะเป็นการลาบเป็ดใช้วิธีการผัด
ใช่
ใช่
มันจึงทำให้กลมกล่อมหอมกรุ่นจริง
แล้ว มันไม่มีความขมขมเลยอะเวลากินลาบเป็ดมันจะขมขม
ไม่มี
ๆฮะ
แล้วมันมีผักแซมแบบนี้
ถ้าอยากขมกินผักนี้
ไปเพชรบูรณ์อย่าลืมไปแวะไปนะฮะ
นี่ฮะอันนี้
ร้านอะไรฮะร้านอะไร
ลาบเป็ดหล่มสัก
ร้านอะไร โอ้โหพูดจาน่าเกลียดพูดให้มันเต็ม
ลาบเป็ดหล่มสัก
ลมสัก
เปิด 10 โมงปิดประมาณ
ครับ
3 ทุ่มไม่เกินอร่อยสุดๆผมแนะนำจริงๆ
ฮะ
อร่อยอร่อย
แนะนำจริงๆ
อย่า
ผมไม่ได้
กินด้วยกันกินด้วยกันหลังเบรก
ทำไมอ่ะ กินด้วยกันเหรอจริงป่ะ
อร่อย
กินด้วยกันหลังเบรกดูไปบอกความจริงไปบอกดูดิอายไหมเนี่ย พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับโอ้โหอร่อยมาก แกงคั่วเห็ดแครงปลาย่างครับ มันอร่อยเลิศล้ำจริงๆ
อร่อย
หอมกะทิมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เผ็ดเกินนะ
ทำไมถึงเรียกเห็ดแครง
ทำไมครับ
ทำไมล่ะ
เราเชื่อมันเหมือนหอยแครง
ใช่
ถูกไหมลูก
ถูกครับถูกต้อง
โอ้ย ฟุกว่ะ
ทิ้งเลย
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกันเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน